มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใบเฟิร์นจัดเต็มคาราเบล ฉลองวันเกิดล่วงหน้า ไม่เคยมีคำว่าแผ่วสำหรับคู่รักสุดน่ารักอย่างนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เพราะว่านับวันดีกรีความสวีทก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดสาวใบเองก็เพิ่งจะลงภาพควงกันไปฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับหนุ่มนายอีกด้วยค่ะ พร้อมด้วยแคปชั่นบอกว่าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ ด้านแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆดาราเข้ามาส่งเม้นแซวกันใหญ่เลยค่ะ เช่นบอกว่า Happy Birthday นะคะน้องนาย ปีนี้มีคนดูแลหัวใจแล้วนะ ตั้นรัก หวานกรุบ Happy Birthday นะคะ สวีทมาก ใบเฟิร์นจัดเต็มฉลองวันเกิดนายล่วงหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ